สืบเนื่องจากเหตุการณ์โศกนาฏกรรมเมื่อวันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เด็กนักเรียนหลายสิบชีวิตและครูออกเดินทางไปทัศนศึกษาอย่างตื่นเต้น ไม่มีใครรู้เลยว่านั่นจะเป็นการเดินทางครั้งสุดท้ายของบางคน รถบัสคันนั้นเกิดเพลิงไหม้กลางถนนวิภาวดีรังสิต เหตุการณ์ที่คราดชีวิตครูและนักเรียนถึง ยี่สิบสาม ราย
รถบัสทำประกันภัยภาคสมัครใจประเภท สาม คุ้มครองเพียง ห้าแสน บาทต่อคน และไม่เกิน สิบ ล้านบาทต่อครั้ง ทายาทของผู้เสียชีวิตแต่ละรายได้รับเพียง สี่แสน กว่าบาท ตัวเลขที่ไม่อาจทดแทนชีวิตคนได้เลย แม่คนหนึ่งยังคงกอดรูปถ่ายลูกไว้แนบบอก เด็กอีกคนเขียนกาดคำสั้นๆว่า คิดถึงครู บทเรียนครั้งนั้นทำให้ทั้งสังคมต้องหันกลับมาทบทวน
และจากความสูญเสียครั้งใหญ่นี้ ได้กลายเป็นแรงผลักให้เกิดการเปลี่ยนแปลง คปภและบริษัทประกันภัยทั่วประเทศ ปรับปรุงวงเงินความคุ้มครองขั้นต่ำ ไม่ต่ำกว่า ยี่สิบ ล้านบาทต่อครั้ง มีผลตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เป็นต้นไป หลังการปรับปรุงมาตรฐานครั้งนี้ หวังว่ารถที่เด็กๆใช้เดินทางไปโรงเรียนทุกวัน จะได้รับการดูแลและตรวจสอบความปลอดภัยมากขึ้น
ขอให้ทุกวันเด็กทุกคนกลับถึงบ้านอย่างปลอดภัย พร้อมรอยยิ้มของพ่อแม่ และความมั่นใจในระบบของหน่วยงานต่างๆ เพราะทุกชีวิตมีค่าเท่ากัน และไม่มีตัวเลขใดจะทดแทนความสูญเสียได้เลย แต่สิ่งที่เราทำได้ คือไม่ให้ความสูญเสียนั้นเกิดขึ้นอีก